จังหวะนะไปย่อประยก นิ่งไว้ก่อนนะ ยืด ก้าวหน้าลงไป เปลี่ยนทันทีเลยออโต้ เดี๋ยวฟีดไปแป๊บหนึ่ง เยี่ยมให้เรา ต่อไปเดินเท้าซ้าย ย่อประยกก้าวข้างหลบเข่าและกระดกพอกระดกเสร็จก็นิ่งไว้เหมือนเดิม ฟีดไว้เหมือนเดิม ไม่ไหวก็ค่อยเอาวางนะพร้อมกันไปย่อ ประ ยกเสร็จ ยืดก่อน ลงก้าวข้างใช้น้ำหนักหลบเข่าปุ๊บ ใช้น้ำหนักต่อไป ต่อไปนะพับนะ1 2 3อึ๊บนิ่ง นิ่งไว้ นิ่งไว้เยี่ยม ไม่ไหวลงไม่เป็นไร1 2 3เอาลง ทำให้ทุกๆวันตรงนี้ขาเราจะแข็งแรง ลำจะได้ไม่ซกไม่โค้งไม่สั่น